ฝันว่าได้เจอญาติที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้ว ฝันว่าได้เจอญาติที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว แปลว่าอะไร ฝันว่าได้เจอญาติที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว ท่านจะไม่เห็นหน้าคนที่ท่านเกลียดอีก ท่านจะไม่ได้เห็นหน้าคนที่ท่านไม่ชอบอีก ศัตรูจะพ่ายแพ้ ท่านจะสามารถเอาชนะศัตรูได้ ท่านจะได้รับข่าวการตายของคนที่ท่านไม่ชอบ ท่านกำลังจะได้รับข่าวการตายของคนที่ท่านไม่ชอบ หลังจากนี้ท่านจะสนใจเกี่ยวกับการฝึกพลังจิต การนั่งสมาธิ ท่านจะได้รับข่าวการตายของคนที่ท่านรู้จัก และมีคนที่อิจฉาท่านอยู่จำนวนมากค่ะ ช่วงนี้ควรจะระมัดระวังคำพูด เพราะมีคนน่ะอิจฉาท่านอยู่ ท่านจะต้องใช้ความอดทน ท่านจะต้องใช้ความขยัน ใช้ความอดทนในการเอาชนะค่ะ เลขนำโชค 017 017 017 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ทางไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ